มาสวัสดีครับนานะกลุ่ม ยู แอล นะฮะผมนะฟิล์มนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโม จากรอกหลักพันให้เทียบเท่ากับรอกหลักหมื่นนะฮะ อ่าเป็นทริคเล็กๆนะครับเป็นทริคเล็กๆของผมเองนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Abu Black Max นะฮะพร้อม spool แต่งนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเราจะหมกอะไรไว้บ้างนะครับอันนี้คือสายสายหมกนะครับสายหมกนะครับอ่า อ่านะครับสายหมกนะครับผมอ่า อันนี้อันนี้แค่แค่สะกิดนะครับ สะกิดนิดเดียวนะฮะ นะครับอ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าเราหมกอะไรไปบ้างนะฮะ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนี่คืออ่า ลูกปืนเซรามิกนะฮะ หนึ่งเม็ดนะฮะ อ่านะครับผม ฝั่ง ปรับ คอน spool นะฮะ มาหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็มา เม็ดที่สองนะฮะมาเปิดฝามาฮะ อ่าแน่นๆอยู่นี่นะฮะอ่าสายหมกนะครับสายหมกสายหมก อ่ะ แล้วก็แม่เหล็ก เอาออกสามเม็ดนะครับ ถ้าจะตีเหยื่อสองกรัมนะ ถ้าจะตีเหยื่อสองกรัมนะ เอาออกแม่งเลยสามเม็ดนะครับ อ่ะ สายหมกนะครับสายหมกอาบูสายหมกนะครับ อาบูกาเซียนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็มาที่ spool นะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็น spool ธรรมดานะฮะ สั่งจาก เอาง่ายๆสั่งจากเว็บจีนนะฮะข้างนอกนะครับผม นะครับ ที่มีขายอยู่ทั่วไป ตาม Facebook นะฮะ อันนั้นไม่กี่ร้อยฮะสี่ห้าร้อยนะครับผมมาห้าร้อยประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะฮะ อ่ะข้อสำคัญคือว่า ตัวนี้คือ หัวใจหลักนะครับ แน่น ตัวนี้ได้ทำการเอาลูกปืนออกนะครับลูกปืนที่มันติดมาจากใน spool นะฮะ เอาออกเลยนะครับ เอาออกเลยนะฮะ นะครับก็จะให้ spool เบาขึ้นนะฮะ แล้วก็จะทำให้ เวลาเราส่งเหยื่อเนี่ยมันจะเบาขึ้นนะครับอ่ะจะได้ไม่มีลูกปืนตัวนี้ไปคอยประคองนะฮะ มันก็จะเสียบเข้ากับ ตรงตรงแกนทองเหลืองนะฮะเนี่ย จะเข้าล็อกเป๊ะพอดีนะฮะ นะครับ อันนี้คือสายหมกนะฮะ ตัวนี้ผมกล้าพูดเลยว่าเหยื่อสองสามกรัมนี่คือแบบปลิวแน่นอนนะครับ ไปลองใช้กันดูนะครับไม่ต้องมาหมกเม็ดกันนะครับ มีของดีก็แบ่งปันกันไปนะครับ นะครับผม นานาที่มี spool อยู่แล้ว หรือว่ามีลูกปืนอยู่แล้วนะฮะลองเอาไปเล่นดูกันนะครับ ทำเล่นดูกันนะครับ แล้วก็ เอามาแบ่งแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ว่า ตีได้ไกลแค่ไหนนะครับ สำหรับผมนี่ถือว่า เทียบเท่ากับรอกหลักหมื่นได้เลยนะครับ <laughs> สำหรับรอกตัวพันกว่าบาทนะฮะ พันแปดพันเก้าเนี่ยฮะ นะครับ สามารถเทียบเท่ากับรอกหลักหมื่นได้สบายๆนะฮะ โดย โดยการหมกนะครับ หมกเม็ดนะครับ ตัวนี้คือถอดถอด spool ออกนะครับไอ้ถอดลูกปืนออกนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ลูกปืนเซรามิกลงไปนะครับ ของแบสโซนนะฮะคู่ไม่กี่บาทครับสามร้อยกว่าบาทนะฮะ ถือว่าใช้ดีนะครับ ใช้ดี เกรดดีมากนะครับ สามร้อยกว่าบาทนะฮะ แม่เหล็ก แม่เหล็กนี่เอาให้เหลือแค่สองเม็ดพอ ต้องเหลือเยอะ นะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น ลูกปืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เซรามิกนะฮะ อ่า อันนี้แค่สะกิดนะฮะสะกิดนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะฮะ ลื่นสัสๆเลยนะครับ ลื่นชิบหายเลยครับ นะครับผม ครับนานาก็ลองเอาไป ทำดูกันใน บ้านนะฮะลองเอาไป ทำเล่นกันดูนะครับ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็ ลองได้นะครับ ลองได้นะครับ นะฮะลูกปืนเซรามิกก็จะมีเสียงตามปกตินะฮะ นะครับผมอ่า นะครับ ลื่นมากนะครับ อันนี้คือแบบเบามากนะฮะ สะกิดนิดเดียวนะครับ โคตรลื่นนะครับ นี่คือปรับธรรมดานะฮะเดี๋ยวเราปรับ max ดูนะฮะ ปรับ max ดูนะฮะ อ่านะครับ ก็จะหน่วงขึ้นน้อยลงนะฮะ อ่านะครับ เออหน่วงหน่วงหน่วงมากขึ้นนะก็จะทำให้ spool ชะลอชะลอตัวเร็วขึ้นนะฮะ นะครับ อันนี้คือมิลนะฮะ ก็จะลื่นมากนะครับผม อ่านะครับ ยังไงนานาก็ไปลองทำดูนะครับ ลองทำเล่นดูนะครับ ใช้ได้กับ Abu Black Max Pro Max แล้วก็ Ultra Max นะครับ ใช้ได้หมดนะครับสำหรับ spool ตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับ นะครับยังไงก็ลองไป ทำเล่นดูกันนะครับ ได้ผลยังไงก็ลองเอามาแบ่งปันกันในกลุ่มดูนะครับนั่นนะครับ อ่านะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Abu Black Max นะครับ มีจำหน่ายนะครับผม ตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ เดิมๆนะครับ spool เดิมนะครับ เอา spool แต่งเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับ เอาลูกปืนแต่งเพิ่มอีกสามร้อยนะครับผมอ่ะ ใครสนใจก็ ทักมาครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผม เอาไปสู้กับรอกหลักหมื่นได้สบายๆนะครับ เจ้า Abu Black Max ตัวนี้นะครับ ราคาพันกว่าบาทนะครับ เปลี่ยน spool อะไรก็ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ ตีสู้รอกหลักหมื่นได้แน่นอนนะครับผม การันตีเลยครับ นะก็ ลองดูนะครับนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับนะครับ